สวัสดีครับ วันนี้ชัดก็จะมารีวิวเจ้า Mercedes-Benz นะครับ W205 C180 นะครับ ปี 2014.15 นะครับผม คันนี้เป็นรถที่ชัดใช้งานเองนะครับผม ชัดก็จะมาประกาศขายนะครับ ใช้ใบเปลี่ยนรุ่นใหม่นะครับผม คันนี้ชัดขายเพียงแค่ 759,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 4,000 14,000 กว่าบาทนะครับ 7 ปีนะครับผม ก็รถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบคันนะครับ คันนี้ไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม นี่ครับทุกอย่างก็เดิมๆหมดเลยนะครับผม ไฟ daylight นะครับผม กระจังหน้าทรง Diamond นะครับผม ชัดเปลี่ยนมาใหม่นะครับผม คันนี้ก็มีล้อแต่งเป็นล้อ AMG นะครับผม ล้อ AMG ใส่สปริงโหลด HR นะครับผม ตรงรุ่น Mercedes-Benz W205 นะครับผม ยาง Michelin 4 เส้นนะครับผม นี่นะครับ สภาพดอกสวยๆเลยนะครับผม ดอกยังใหม่อยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ดอกยังใหม่อยู่เลยนะครับ สีรอบคันก็ไม่มีอะไรนะครับ สวยปิ๊งอยู่แล้วนะครับผม นี่นะครับ C180 นะครับ นี่ฟิล์มรอบคันเป็นเซรามิกนะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับ รถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับ ผมใช้แทน Toyota Yaris สีเหลืองของผมตรงนู้นเลยนะครับ ก็คือมัน 16 โลลิตรบวกๆนะครับผม แล้วแต่การขับขี่นะ แต่ผมรู้สึกว่าประหยัดมากนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับราคาตลาดแล้วเนี่ย ตลาดเขาขายกันอยู่ 8-9 แสนนะครับ ผมขายเพียงแค่ 759,000 บาทนะครับ รถไม่มีปัญหาใดๆนะครับ รถไม่มีชนพาช่างมาดูได้เลย นี่นะครับ นี่ภายในสวยนะครับ ไมล์ 97,000 กิโลนะครับผม นี่ ระบบแอร์นะครับผม แอร์ออโต้ นาฬิกานะครับผม ที่วางแก้วน้ำนะครับ ปรับหน้าจอนะครับผม นี่นะครับ เบาะหนังสภาพเดิมโรงงานนะครับผม นี่นะครับ สามารถปรับตรงแผงประตูได้นะครับ นี่ปรับพับปรับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ที่แผงประตูได้เลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ภายในสวยกิ๊บนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆนะครับ รถชัดใช้งานเองนะ ก็มีพรม 6D นะครับผมใส่มานะครับผมนี่นะครับ ภายในข้างหลังนะครับ เดี๋ยวขอเก็บผ้าขนหนูออกก่อน นี่นะครับ ภายในสวยนะครับผม น้ำหอมชัดใส่มาแล้วนะครับ กลิ่นหอมๆเลยนะครับผม สภาพสวยปิ๊บเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกัน นี่ครับฝาท้ายก็เดิมๆโรงงานนะครับวางของได้มากมายนะครับผมมีตะข่ายสองฝั่งนะครับ นี่ใช้งานอยู่จริงๆนะ นี่นะครับ เก็บของได้ นี่นะครับเก็บของได้นะครับผม วางของได้นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงหน้ากันนะครับ นี่นะครับฝากระโปรงหน้าก็เปิดออกมาแล้วนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับคันลงคันหน้าเดิมไม่รถไม่เคยมีชนนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงแก้มเดิมโรงงานนะครับไม่มีขยับนะครับผม ไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงเดิมของ Mercedes-Benz นะครับ นี่ครับเครื่องก็เดิมๆเลย 1.6 ลิตรนะครับเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่ใช่ไฮบริดนะ เข้าศูนย์มาแล้ววันที่ 7 ตุลาคม 2567 นะครับ ถ่ายของเหลวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป ลองเล่นภายในกันแล้วก็ลองขับกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภายในรถแล้วนะครับผมกุญแจก็จะเป็นดอกอย่างนี้นะครับวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มพุชสตาร์ทได้เลยนะครับ เหยียบเบรกนะครับ รถก็จะสตาร์ทขึ้นมานะครับ โอเคชัดเปิดแอร์ออโต้ไว้นะครับแอร์ก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับผม นี่แอร์ทำงานอัตโนมัตินะครับแล้วก็หน้าจอนะครับเล่นได้ปกตินะครับผม นี่ครับ Navi นี่ Navi เนี่ยเข้าได้ View Map ดูได้หมดเลย Radio นะครับใช้งานได้หมดนะครับ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ Media นี่ครับอันนี้บลูทูธนะชัดเชื่อมบลูทูธไว้ด้วยนะ Tel นี่นะครับ Vertical นะครับ นี่ก็ปรับ ลองไปเล่นดูกันนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมสอนได้นะวิธีเล่นนะ โอเคก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรแล้ว ปรับที่มีเดียเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูกระจกไฟฟ้ากันครับใช้งานได้ครบไหมนะครับ นี่ใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่กระจกหลังใช้งานได้ครบหมดนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับมาดูไฟเพดานกันบ้าง ไฟเพดานก็ใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็กดปิดไป อันนี้ไฟส่องหนังสือนะครับ ก็จะเป็นไฟอยู่ข้างหลังนะ ตอนเช้ามันก็จะไม่เห็นนะแต่ว่าต้องเป็นตอนกลางคืนนะ เนี่ยนี่เห็นละขึ้นละ นี่โอเคประมาณนี้นะอยู่สองฝั่งนะฝั่งคนขับด้วย นะครับผมอันนี้ไฟส่องหนังสือ นี่มันไม่เห็นมันมืดอยู่โอเคไม่เป็นไร ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ลืมบอกว่าพวกสมุดคู่มือต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่อยู่ครบหมดนะครับสมุดรับประกันคู่มือการใช้งานรถนะครับต่างๆนะครับข้อมูลการติดต่อของศูนย์นะครับก็คือมีครบหมดนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองขับกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับเดี๋ยวคาดเบลต์ก่อน ครับก็คันนี้ก็ เกียร์จะอยู่ที่ตรงกั้นปัดน้ำฝนแล้วนะครับ เหยียบเบรกนะครับแล้วก็กดลงได้เลยเป็นเกียร์ดีนะตรงนี้ก็จะมีบอกอยู่นะตรงนี้แถวๆนี้นะ โอเค นี่เพื่อนๆเห็นซิตี้ไหมซิตี้สีแดงที่จอดอยู่เข้ามาใหม่นะ ราคาไม่เกิน 30,000 เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เดี๋ยวขอเก็บงานก่อนเดี๋ยวนัดช่างติดฟิล์มไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาไปล้างนะครับเครื่องมันมีเยิ้มๆนิดนึงแต่ว่าไม่มีรั่วนะเดี๋ยวเอาไปล้างก่อน นี่ครับรถขับปกติเลย เนี่ยผมขับให้ดูได้เลย รถปกติหมดทุกอย่างช่วงลงช่วงล่างคมนะครับ เนี่ยขับปกติเลย ผมขับใช้งานทุกวันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับทักกันเข้ามาได้ครับผม 759,000 บาทนะครับ เปิดไฟเลี้ยว เบรกปกตินะครับผมไม่มีสั่นไม่มีอะไร โอเคครับขอบคุณมากครับผม